สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็คือช่อง KRATAE Only นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรหัสที่เราเติมไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าเพชรนั่นเองมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันว่า รหัสเนี่ยที่เติมไปแค่เท่านี้มันมีอะไรบ้างแบบ เออราคาแค่สี่หมื่นกว่าเอไม่ใช่ราคาแค่หนึ่งหมื่นสี่พันกว่าเพชรเนี่ยมันจะมีของเยอะแค่ไหนกันเชียวเนาะอืม ไปเราไปดูกัน อันนี้เราก็มาเช็คก่อนนะว่าใครมาส่งก็ไม่รู้นะลืมแล้วใครก็ โอเคก่อนนี้เราก็ไปดูที่การแต่งตัวก่อนนะกันแต่ตอนนี้เราขอมารับของก่อนแล้วกันนะอืม การแต่งตัวของผู้ชายนะอันดับแรกก็จะมีอ่าอันนี้ก็จะมีแค่สองชุดนะอันนี้ก็จะเป็นหมวก ก็จะเรียนให้คนดูนะว่าหมวกเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ก็สามารถดูได้เฉียวก็จะมีประมาณนี้นะโอเคสิ้นสุดแล้วเราไปดูนี่กันเลยส่วนหัว ส่วนแบบปิดปงปิดปากมีลูกกระตงลูกตานั่นนะอืม เหมือนแล้วทุกคนเราจะไปก็จะเป็นพวกอ่า การแต่งหน้าหรือเปล่านะไม่รู้มาต่อมาเป็นเสื้อเสื้อที่มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะส่วนใหญ่จะเป็นของฟรีนะอืมเก็บมาเหมือนกัน นี่ก็เล่นประมาณหกปีกว่าเกือบเจ็ดปีแล้วนะรหัสนี้ แต่ตอนจริงมันก็จะนานกว่านี้นะแต่เมื่อก่อนไงมันล็อกอินแล้วก็ อันนั้นนะเออนั่นแหละอันนี้ก็มาเป็นกางเกงของตัวละครผู้ชายนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น อันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ก็เติมบ้างฟรีบ้างส่วนใหญ่จะเป็นฟรีนั่นเองส่วนนี้ก็เป็นรองเท้าบาบลาไปไหนก็แล้วผมก็จะมี ประมาณนี้อืมเดี๋ยวมันจะเป็น พวกเอ่อ คอลเลกชันคอลเลกชันอืม เพิ่มเสริมน้อยนึงก็จะเป็นกระเป๋าอันดับแรกก็จะเป็นกระเป๋าก็ ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็ฟรีเหมือนเดิมมันแหละก็อันนี้กล่องศพกล่องศพก็บลาบลาไปมีของแรไหมไม่มีนะ มีไม่ไม่รู้มีมีก็คอมเมนต์ได้นะแล้วก็ร่มชูชีพเอ้ย เออถูกแล้วร่มชูชีพนะไม่ใช่เสื้อชูชีพ ต่อมาก็จะเป็นอ่าอันนี้เรามีสองอันแต่เราไม่ใช้นะเราไม่ชอบมันรู้สึกอันนี้อ่าคีย์บอร์ด เอ้ยเรียกว่าอะไรวะสเก็ตบอร์ดเออคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดนั่นมันโชว์เอคอมพิวเตอร์นะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะแต่เราชอบใช้แมวนะเออมันต้องขายฟรีอันนี้แผ่นเสียงเพลงครับผมประมาณท่าทางเรามีประมาณสัก ห้าสิบ นะอืมเราไม่ค่อยเห็นตัวเลขสักเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้อันนี้ไม่มีเลยนะพวกนี้ไม่มีเลยไม่เคยเติมเลยนะอันนี้ก็ไม่เคยเติมแล้วก็จะมีอันนี้ แจกฟรี นี้ก็จะเป็น อ่ารูปรูปปก ปกเออนั่นแหละ นี่ก็จะเป็นหลังปก ก็ประมาณนี้นิดนึงก็ไม่ต้องสนใจนะหลังปกใครๆก็มีนะอืม ก็ประมาณนี้ให้ดูสิ ก็ตาอะไรไม่รู้นะอันนี้ก็มีนี่แจกฟรีนี่ก็จะมีรถสปอร์ตนะครับรถสปอร์ตกับมอเตอร์ไซค์ก็มีประมาณนี้ อ่ารถแต่ใต้น้ำก็มีแค่นี้อ่ารถใต้นู้นก็มีแค่นี้นะประมาณนี้นะรีวิวแบบคร่าวๆคร่าวๆนะมันก็จะไวๆหน่อย อันนี้ก็รถใต้น้ำใช่ไหมเอ้ยรถบิ๊กฟุตนะเมื่อกี้นี่เอออันนี้ก็จะเป็นอื่นๆนะอื่นๆก็มีอะไรไม่รู้ทั่วไปสารพัดพิษนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมต่อมา ก็จะมีนี่ที่เก็บไว้ก็ไม่ได้เปิดนะเพราะเก็บดองไว้ดองไว้ทำไมก็ไม่รู้นะต่อมาตัวละครผู้หญิงกันบ้างว่าชุดผู้หญิงเรามีอะไรบ้างนะก็จะมา เอ่อรหัสนี้มันคุ้มไหมก็ มันจะคุ้มนะสำหรับนี้นะ นี่ก็ แค่นี้แหละอืม เป็นหัว ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่หัวสายเติมเอ้ยสายฟรีส่วนใหญ่ก็จะมีแต่หัวสายฟรีนะครับผมนี่ ก็จะได้จากกิจกรรมเก่าๆนั่นเองเก่าบ้างใหม่บ้างปนกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก ศิลปะหน้าตานี้จะเป็นเสื้อเสื้อก็ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะไม่มีพวกเสื้อ ฟงเสื้อไฟแล้วก็จะมีเสื้ออะไรก็ไม่รู้นะตัวนะ ต่อมา ก็จะเป็นเสื้อ เอ่อเสื้อกล้ามอืมต่อมาก็จะเป็นกางเกง กางเกงที่ ชอบใส่ก็คือเป็นกางเกงที่ชอบใส่นี้เลยที่ชอบใส่เล่นสุดแล้วเนี่ย อันอื่นนี่ไม่ชอบนะ มันก็จะแบบ ไม่ฉมังเวลาเล่นอ่ะชุดชุดไม่ตึงไม่มีแรงเดินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็จะมาจะเป็นรองเท้าก็จะมีแบบนี้เป็นมีแค่นี้แหละเออปะปะไป มีน้อยแต่ เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่อะไรวะเนี่ย แค่นี้นะโดนชุดผู้หญิงจบการรีวิวชุดไปเลยจบไปเลยนะต่อมา skin ปืนมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลย ก็ คลังอาวุธไปเลยแล้วกันมันจะได้โชว์ทั้งหมดอ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ยไม่ได้เข้าน้ำนะอืม อ๋อนี่ก็จะเป็นปืน เอ เค นะเมื่อกี้ปืนอะไรไม่รู้ลืมชื่ออันนี้ก็จะเป็นปืนสกานะสกอร์นะกอซ่าเออกอซ่าจะเป็นประมาณนี้ อ่าอันนี้ ฟาร์มาสอ่าอันนี้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็จะมีแค่นี้แหละ มีไม่เยอะนะ skin ปง skin ปืนก็เล่นฝีมือบ้างแล้วก็ damage ตาม skin ปืนก็แจกบ้าง ปืนก็จะมีพวกแจกๆนี่แหละเออ จี สามหก เอ่อ เอ็ม สิบสี่ เราชอบเรียกว่าปืนปะทรูนั่นเอง เอส เค เอส ยู เอส วี ดี โอ้ย พูดไม่ทันนะอันนี้เกินไป ก็ประมาณนี้นะครับผม skin ปืนไม่ค่อยได้เติมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นของฟรีนะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ ทุกคน เอ็ม พี สี่สิบ นี่จำได้ว่าสุ่มประมาณสัก สามสี่ครั้งออกนี่แหละ แล้วก็ อัพเวลมาหน่อยๆ ปืนอะไรวะ เออ นี่ปืนนี่เราก็อัพมานะ ถึงเวลสาม ปืนนี่ก็สุ่มตู้มาฟรี นี่ก็ฟรีฟรี ฟรีหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นปืนป๊อปแปะ <laughs> ปืนโซนป๊อปแปะที่ไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับเราเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยแรงนะ เราก็เล่นไม่เป็นด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้มาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ มันก็จะเป็นพวกกระทะที่เราเคยทำกิจกรรมเมื่อก่อนมานานแล้ว นั่นก็จะเป็นพวกมีดตรงโต้นะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอันงามๆนิดนึงแล้วก็ทุเรศบ้างก็มีนะ แต่โอ้ยอันนี้คือคาตานะเราก็มีแค่สี่อันนั่นเอง เราไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่ อันนี้เหมือนไม่เคยเติมนะเคียวเนี่ยเหมือนจะเป็นพวก เขาน่าจะแจกมาหมดนะ พวกนี้เหมือนน่าจะเคยบ้างนะมีดอะไรเนี่ยแบบ เออสิทธิ์สิทธิ์อันนั้นอะ หมัดมีอันเดียวจ้ะไปละจบ นี่คือระเบิด ระเบิด ระเบิดเวลา <laughs> จะบ้า ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ มันคุ้มไหมอ่ะ ที่เราเติมไป หนึ่งหมื่น
I didn't choose to lead.
สี่พันเพชร เอ่อของคนอื่นอ่ะมันเติม
Leadership chose me.
เยอะกว่านี้ก็มีนะทุกคนนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน เราไปละ เออ อันนี้แค่เวลสี่นะทุกคน แล้วถ้าพวกเวลแปด เวลห้า เวลหกเนี่ย จะขนาดไหนคิดดูสิ โอ้โห